สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็เพิ่งถึงสดๆร้อนๆเลยแลนด์มาร์คตรงนี้ก็ถือว่าบ่งบอกได้ว่าเรามาถึงแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีทริปต่างๆ มากมายที่เราจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้น่าจะพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าง่วงมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ไป on tour ดูว่าเพราะว่าหลังโควิดนี้เราไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่โควิดจางๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่รูปปั้นไกรสรราชสีห์นะคะ เป็นเอ่อ center ก่อนที่จะเข้าจังหวัดสิงห์บุรีกันเลยนะ ไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรกจริง ๆ ว่าที่นี่มีอะไรนู่นนี่นั่น แต่ว่าเราทำการ research ไว้หมดแล้วแหละ เราก็อยากจะมาให้มันได้แบบอรรถรสแล้วก็ครบทุกสถานที่ที่เราอุตส่าห์ได้มาถึงที่นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะพาไปไหว้พระในสุดปังเลย เฮ้ย คนแบบเนี้ย คนเทาๆ วัดก็เข้าเราก็กิน โอเคปะงั้นสำหรับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอพรขออนุญาตมาเที่ยว ขออนุญาตค่ะ ทำไมหนูต้องมานั่งตากแดดด้วยวะ ตื่นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทริปแบบยาวเหยียดเลย แล้วก็ถ้าเผื่อเวลาเหลือเราอาจจะแบบแวะๆไปแบบลพบุรี เพราะว่าวันนี้เราทำการบ้านมาดีมาก วางแผนการเดินทางนู่นนี่นั่น วัดเยอะมาก เพราะฉะนั้นถือจะถือโอกาสว่าอยากทำบุญให้ได้มาก มากเท่าที่จะมากได้อะคือแบบแค่ไปไหว้พระก็ยังดี แต่ตอนนี้เรามาเติมกาแฟกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่วงเช้าเกินไปเราจะไม่ไม่ชิน เออลืมบอกว่าวันนี้มาคนเดียวนะ ช่วงนี้ซิดซิดเขาจะไปแบบทำภารกิจที่หลังโควิดมันก็เริ่มซาแล้วไม่ว่าจะเป็นทำงานไปเรียนหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหลือตุ้มคนเดียวแต่ก็ดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีกิจกรรม activity ต่างๆ สนุกเหมือนเดิมมาหนึ่งแต่ของครบ ถึงแล้วจ้า กินข้าวก่อนจ้า อันดับแรกก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยววุ่นวายก่ายกองนะคะ เอาจริงๆนะ กู search ว่าแม่ลาการ้องแต่กู search มาแม่ลาปลาเผา มันก็ของขึ้นชื่อกินไหนก็ได้กินไหนก็ได้เราจะได้รีบไปไง เพราะว่าตอนนี้มันมีหลายที่ใช่ไหม pladaw อืมเนื้อมันสู้ฟันแม่หนึบในปาก วิธีในไอดอลนี้มือต้องอย่างนี้แอบ ปริงค่ะท่านผู้ชม นี่คือกับข้าวมื้อเช้าของเรานะคะ นี่ แดดเดียวก็มาปลาก็มาต้มก็มางะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราไปวัดพระนอนกันต่อเลย วันนี้ทริปเรายาวๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อิ่มแล้ว กินข้าวเรียบร้อยแล้ว อาหารให้ให้เก้าอีกหนึ่งคะแนนคือกูอิ่ม กูกินต่อไม่ได้เพราะว่าปลาเหลือ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารนะคะ เราจะไปกราบพระไหว้พระ เพราะว่าเราได้มาสิงห์บุรีกันทั้งที เพราะว่าสิงห์บุรีขึ้นชื่อในเรื่องของวัดต่างๆนะคะ เราก็จะมาทำบุญ สมมุติว่าจะเอาข้อมูลที่มันถูกต้องชัดเจน น่าจะไม่ไม่มีที่ vlog นี้แน่ๆ แต่ว่าเป็น vlog ที่อยากจะมาไหว้พระ อยากจะมาเที่ยวหลังโควิดจริงๆ แล้วตอนนี้คนก็ถือว่าประปรายไม่ได้เยอะมาก เพราะปกติคิดว่าน่าจะเยอะมากๆ เป็นเพราะเป็นวัดที่เลื่องชื่อมากๆแหละ เพราะว่าติดเทรนด์ นี่พี่นุ๊กพระนอนเขาบอกว่ายาวกี่เส้นสักอย่างนี่แหละ เส้นเขานับเป็นเส้นอะไรนะ ค่ะตอนนี้เราก็ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละองค์ก็สวยๆกันทั้งนั้นเลย แล้วก็มีผู้คนมาไหว้พระกันเยอะ มาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระกันที่วัดพระนอนจักรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดหน้าพระธาตุกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปทำบุญให้ได้หลายวัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ งั้นไป next station กันเลยค่ะ ไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหน้าพระธาตุนะคะ เมื่อกี้เราไปวัดกันแบบไหว้พระมีคนเยอะ แต่ตอนนี้คือคนไม่มีเลย แต่ว่าเป็นโบราณสถาน ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้อ่านกันนะคะ แต่ว่าถ้าถามหาข้อมูลจากตุ้มนี่ คิดว่าไม่มีแน่นอน แต่ว่าเราแค่เป็นคนที่เราอยากมาไหว้พระ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้น คือแลนด์มาร์คคือตรงเนี้ยดีมาก มุมคือดีมาก มีต้นไม้ มีต้นไม้ใช่ไหม แล้วมีซากขึ้นไปใช่ไหม มีแท่นตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไป แล้วตรงนั้นอ่ะมันคือเจดีย์แล้วมีต้นไม้แบบหุ้ม แล้วมีพระพุทธรูปตรงกลางเลิศ feel ก็จะคล้ายๆกับสุโขทัยนะคะ ก็จะมีซากปรักหักพังโบราณสถานแบบนี้หนูเคยไปแล้วก็เฮ้ยถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ดูขลังๆมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วค่ะ ตรงนี้วัดหน้าพระธาตุตรงนี้แบบร่มรื่นแล้วก็สวยในความแบบเป็น feel เก่าๆอ่ะ มีหลายพระเจดีย์ที่เป็นซากปรักหักพังนะคะ แต่ว่าก็ยังสวยงามเพราะว่าผ่านการบูรณะมาอยู่ มีการทำความสะอาดใครอยากจะมาสักการะบูชาที่วัดหน้าพระธาตุตรงนี้ก็จังหวัดสิงห์บุรียินดีต้อนรับมากๆเลย สวยมากค่ะ ไว้เจอกันอีกสถานที่หนึ่งเรามูฟไปเลยปะไป
เรียบร้อยครับดวง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดม่วงชุมกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราพูดดังไม่ได้ เพราะว่าพระนอน บาปบ้ามบาปบาปกลัวบาปแน่ และข้างหลังนี้เป็นวัด พระสิงห์ใหญ่ของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะคะ องค์ใหญ่มากเป็นพระประธานแลนด์มาร์คที่สมควรที่จะมาไหว้เขาเขียนป้ายเลยว่าไหว้วัดพระสิงห์ใหญ่แล้วรวย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแตะฝ่ามือของ หลวงปู่ใหญ่นะคะ ก็ทางนี้ที่หลวงแม่บอกว่าให้เดินมาทางด้านหลังดอกบัว ข้างบนแล้ว เรียบร้อยแล้ว เราไปขอพรมาแล้วก็เสริมบุญบารมี แล้วก็จิตใจผ่องใสเบิกบานแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะครึ่งวันแล้วนะคะ ว่าเราจะได้ไปครบไหมจะได้ไปวัดที่แบบเต็ม steam ที่เรา list ไว้ไหมไปกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอแล้วมาไป เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านบางระจันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่มีอะไรกินกันบ้าง เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านย้อนยุค หมู่บ้านตลาดบางระจัน แล้วก็จะเห็นคนแต่งตัวแบบหมู่บ้านบางระจันนะคะ เออ แต่ว่าถ้าเผื่อแบบจะให้ดีก็อยากจะเปลี่ยนชุดอยู่นะ แต่ว่ามันร้อนอะไม่เอาดีกว่า เราไปเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินกันบ้าง ที่นี่เขาไม่พูดค่ะใช่ไหมคะ เขาพูดเจ้าค่ะ เพื่อที่อนุรักษ์ความเป็นบ้านๆ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่แลนด์มาร์คตรงกลางแล้วนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง บรรพบุรุษ ศาลปู่โชติ พี่มันไม่ได้อ่านว่าโชติ <laughs> ปู่โชติ ปู่โชติ มันอ่านว่าศาลปู่โชติ เราจะโยนเงินเข้าไปในรูต้นไม้ต้นนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานขอให้ขอพร นี่คือ challenge จะลงหรือไม่ลงกูจะเสียไปกี่บาท โอ้ ขอให้เรียนครูคะหนูจะเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ หนูจะไปสู้เพื่อหมู่บ้านของหนูเหมือนกันค่ะ ขอให้ปู่อวยพรให้หนูด้วยค่ะ ทำไมมันไม่ลงวะ ไม่ได้ไม่เศร้า แถมถ้วยหนึ่งนะเจ้าค่ะขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ พี่นุกพี่นุก เอาอันนี้ค่ะ มาดูกรรมวิธีค่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอะคะ
ข้าวหลามก็อร่อยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ชิมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ชิมเจ้าค่ะน่ารักอะ packaging น่ารักมาก มันควรที่จะมีอะไรแบบนี้ที่แบบ worldwide ไม่ใช่แค่ only ที่นี่อ่ะ อ๋อ มันมีวิธีการกินใช่ไหมคะ แกะแกะครึ่งปั๊บ แล้วก็อันนี้ เข้าปากเลยได้ไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
ระวังแทงปากนะจ๊ะ
โอ้
ใช่เหรอใช่เหรอ
มันไม่เห็นขยับมา
อืม เอาอันนี้หนึ่งค่ะ ในยุคบ้างบางระจันเขารบกันแล้วแบบ มือเปื้อนเลือด เปื้อนโคลน เปื้อนดิน เพราะฉะนั้นเขาจะมี เจลล้างมืออนามัย ในยุคบ้างบางระจันก็ต้องป้องกัน
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
มาเราได้ยินเสียงดนตรีไทยตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย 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 ตรงไหนวะ
อะไร อะไร
ขอสนับสนุนทุนการศึกษานักเรียนค่ะ
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
ได้อยู่
มั่วสนสั้นมากที่เดิม ตอนนี้เราอยู่กับคุณนายทองเหม็นแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำเอ่อผ้าป่าอยู่แป๊บหนึ่งพอถ่ายรูปเป็นการส่วนตัวแบบ exclusive อู้ โอ้ย หนู เป็นเมียนายทองเหม็นอย่าสับหน้าหนูนะคะ อันนี้เอ่อใช่นายทองเหม็นไหมคะนายทองเหม็นใช่ไหมคะ พูดไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเสีย character เนาะเออเราต้องแบบเข้มเข้มไว้ มีมีเปลี่ยนท่าอื่นอีกไหมคะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะมีอาวุธด้วย อ่าถ่ายรูปเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะใช่ไหมคะเอาจะยกขวานอย่างเดียว
ขี่บุลเลอร์โชว์
ใช่ มีบุญเลิศไหมคะ บุญเลิศอยู่ไหนคะ มา หนูเป็นบุญเลิศได้ไหมคะ มา หนูเป็นบุญเลิศ โอ้ยอย่าฆ่าหนู หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เที่ยวตลาดบ้านบางระจันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะปิดรายการกับคุณคุณพี่ชื่ออะไรเจ้าคะ
นายแท่นครับ
นายแท่นครับ ก็คือเราจะจบกับนายแท่นครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณตลาดบ้างบางระจันนะคะ ที่วันนี้ให้เอ่อเราถ่ายทำแล้วก็ได้กินขนมนู่นนี่นั่นของกินเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นที่ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แล้วก็หมู่บ้านบางระจันของเรา ไม่มีการคุยเพราะว่าเดี๋ยวเสีย character ถอดแมสแล้วเก๊กหน้าแบบขรึมๆหนึ่งครั้งมา ปัวหนึ่งเอื้อ เอื้อเย้ กลัวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ฟันเลยครับ
ฟันเลยครับ
ดูแต่ จี พี เอส
เขาบอกให้เลี้ยวตรงนี้พี่
ใช่
ของ
ใช่ถูกแล้ว
เดี๋ยวนี้เหรอครับ
โห
เออ
ฮะ ช่องนี้เหรอ ถึงแล้วค่ะวัดบ้านสร้างก็คือเราดันด้นกันมาหาจนได้เพราะว่านี่คือวัดเดียวที่มายากมากๆอยู่ในป่าเรามีไกด์กิติมศักดิ์นะคะแล้วก็คุณแม่ที่อยู่บ้านแถวๆนี้นะคะคุณแม่เขาเคยออกในรายการ YouTube มาหลายอันแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ไปเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาด้านในให้ฟังแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างเราก็ไปไหว้สักการะบูชาอ่ะเดี๋ยวไปเล่าประวัติข้างใน เหมือนเป็นวัดเก่าที่พระธรรมโชติเคยมาอยู่ที่นี่มันเหมือนเป็นวัดมหาอุดที่ไว้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้กับพวกนักรบวันนี้เราจะมาไหว้ขอพร ตุ้มว่าสิงห์บุรีครั้งนี้น่าจะได้แค่ห้าที่นับเวลาน่าจะไม่พอเพราะว่าเราจำเป็นต้องกลับบ้านเราแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลพบุรีก่อนแล้วกันไปทางผ่านกลับบ้านเราก็ไปหาอะไรกินกันเนาะงั้นขับรถเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะค่ำไปกว่านี้โอเคค่ะมูฟ ตอนนี้อยู่กันที่ลพบุรีกันแล้วนะคะนี้อยู่กันที่ ร้านกาแฟตองอูที่จังหวัดลพบุรีนะคะตอนนี้แดดยังจ้าอยู่เราคิดว่าสักห้าโมงครึ่งเราจะได้ลงไปในส่วนของทะเลจืดตรงนี้นะคะพาทัวร์คาเฟ่ที่จังหวัดลพบุรีกันนะคะก่อนที่เราจะกลับบ้านกลับช่องวันนี้อิ่มเต็มอิ่มบุญก็ได้กาแฟก็ได้กินกินข้าวก่อนตอนนี้เนาะพี่เนาะ เนาะ เฮ้ยพยักหน้าด้วย เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะคะถือว่าวันนี้ก็ถือว่าใช้ชีวิตได้อย่างสบายอุราแล้วเราก็จะกลับบ้านไปทำงงทำงานกันหลังโควิดแบบนี้ใครอยากมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่จังหวัดสิงห์บุรีลพบุรีก็มาเที่ยวกันได้นะคะมีหลากหลายสถานที่นะคะลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน vlog หน้าสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากจะชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะกด subscribe ด้วยกดไลค์พี่ด้วยนะ เออ หา คุยกันไหมเนี่ยใช่ ไปแล้วค่ะพี่สวัสดีค่ะ